สุริยุปราคาและจันทรุปราคาเกิดขึ้นไม่บ่อยนักดังนั้นพอเกิดทีความตื่นเต้นก็เลยตามมาไม่น้อยหากเป็นการเกิดจันทรุปราคานั้นจะเกิดตอนกลางคืนอาจจะไม่ค่อยมีคนตื่นเต้นเท่าสุริยุปราคาเพราะเหตุการณ์สุริยุปราคานั้นพอกินเต็มดวงจะทำให้ท้องฟ้าจากกลางวันอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นความมืดสนิทไปเลยครับคุณผู้ฟัง และเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรวันนี้ดาวลูกเป็ดพาทุกท่านมาหาคำตอบเกี่ยวกับสุริยุปราคาและจันทรุปราคากันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ดก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วยและคอมเมนต์พูดคุยกับดาวลูกเป็ดได้หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกสามารถกดสมัครสมาชิกช่องเริ่มต้นเพียงเดือนละ50 บาทเพื่อสนับสนุนทีมงานดาวลูกเป็ดหรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอเพื่อส่ง Super Thanks ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับดาวลูกเป็ดขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนจากทุกท่าน ปรากฏการณ์สุริยุปราคา Solar Eclipse และจันทรุปราคา Lunar Eclipse เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดจากการเรียงตัวของดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ในแนวเดียวกันอย่างพอดีทำให้เกิดการบังแสงบางส่วนหรือทั้งหมด ซึ่งมีทั้งความงดงามทางธรรมชาติความสำคัญทางวิทยาศาสตร์และความเชื่อในเชิงวัฒนธรรมมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันหลายพื้นที่ผูกโยงความเชื่อเข้ากับปรากฏการณ์นี้อีกด้วยรวมถึงประเทศไทยของเราเองก็มีหลากหลายความเชื่อทั้งดีและไม่ดีเกี่ยวกับสุริยุปราคาและจันทรุปราคา 1. ขั้นตอนและวิธีการเกิดขึ้นของเหตุการณ์นี้คือสุริยุปราคาเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ทำให้เงาของดวงจันทร์ตกลงบนพื้นผิวโลกผู้ที่อยู่ในเงามืดจะเห็นดวงอาทิตย์ถูกบังบางส่วนหรือทั้งหมดหากเรียงตามลำดับการเรียงตัวคือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกเรียงต่อกันในระนาบพอดีดวงจันทร์จึงไปบังดวงอาทิตย์และทำให้แสงดวงอาทิตย์ค่อยๆถูกกลืนกินไปเรื่อยๆหรือถูกกลืนไปทั้งหมดเรียกว่าสุริยุปราคาเต็มดวง ส่วนจันทรุปราคาเกิดขึ้นเมื่อโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เรียงตามลำดับคือดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ เมื่อทั้งสามเรียงต่อกันตามลำดับข้างต้น เงาของโลกจะบังแสงอาทิตย์ไม่ให้ตกถึงดวงจันทร์ส่งผลให้ดวงจันทร์มืดลงเงาของโลกจะค่อยๆเคลื่อนบังแสงกินดวงจันทร์ไปเรื่อยๆจนบดบังได้เต็มดวงและท้ายที่สุดตอนที่เงาของโลกบังแสงได้เต็มดวงดวงจันทร์จะมีสีที่เปลี่ยนไปจากสีขาวๆเทาๆจะกลายเป็นสีอมแดงเราเรียกกันว่าพระจันทร์สีเลือด 2. ความถี่ในการเกิด สุริยุปราคาเกิดขึ้นปีละอย่างน้อย2ครั้งและมากสุด5ครั้งแต่สุริยุปราคาเต็มดวงเกิดที่ตำแหน่งเดิมซ้ำเฉลี่ยเพียงทุกๆ360 410 ปี จันทรุปราคาเกิดปีละประมาณ 1-3 ครั้ง ทั้งสองปรากฏการณ์ไม่เกิดขึ้นทุกเดือนเพราะระนาบโคจรของดวงจันทร์เอียงประมาณ5องศาเมื่อเทียบกับระนาบโคจรโลก 3. ผลกระทบต่อโลก ในทางธรรมชาติสุริยุปราคาทำให้อุณหภูมิในพื้นที่ที่เกิดลดลงชั่วคราว ผลต่อมนุษย์สุริยุปราคาต้องสังเกตด้วยแว่นกรองพิเศษมิฉะนั้นอาจเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ส่วนจันทรุปราคาปลอดภัยต่อการสังเกตโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันใดๆเลยครับ 4. ความเชื่อเกี่ยวกับสุริยุปราคาและจันทรุปราคาก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับโลกของเรามาช้านาน ชาวจีนโบราณเชื่อว่ามังกรกำลังกินดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์เป็นการผสานความเชื่อเข้าด้วยกันในสมัยก่อนมาจนถึงปัจจุบันชาวอินเดียและไทยโบราณเชื่อว่าราหูกลืนดวงอาทิตย์ หรือดวงจันทร์หลายวัฒนธรรมมองว่าเป็นลางไม่ดีหรือเป็นการลงโทษจากเทพเจ้า ปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้ถูกแทนที่ด้วยคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ได้ 100% แต่กระนั้นเองก็ไม่ได้ขจัดความเชื่อออกไปได้ทั้งหมดเพราะถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากแต่ผู้คนก็ยังคงเชื่อและสืบทอดความเชื่อมาจนถึงปัจจุบัน 5. การพยากรณ์เหตุการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาสามารถพยากรณ์ได้อย่างไร นักดาราศาสตร์สามารถคำนวณวันเวลาและตำแหน่งการเกิดได้แม่นยำล่วงหน้าโดยใช้การคำนวณวงโคจรของโลกและดวงจันทร์เป็นหลักในการพยากรณ์มีการใช้รอบซาโรส Saros Cycle ความยาวประมาณ 18 ปี 11 วัน 8 ชั่วโมงในการพยากรณ์ทำให้ปัจจุบันเราทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาในทุกจุดและทุกที่บนโลก ในอดีตเองก็เคยมีเหตุการณ์เหล่านี้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเคยเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคามาก่อน โดยดาวลูกเป็ดรวบรวมมาให้ชม 3 ตัวอย่างได้แก่ 1. สุริยุปราคาเต็มดวง 11 สิงหาคม คศ 1999 ยุโรป เอเชีย แอฟริกา นับว่าเป็นหนึ่งในสุริยุปราคาเต็มดวงที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เส้นทางเงามืดพาดผ่านยุโรปตอนกลางตะวันออกกลาง และอินเดียในอังกฤษฝรั่งเศส และเยอรมนีมีผู้คนหลายล้านคนเฝ้าชม และถ่ายทอดสดทั่วโลกสุริยุปราคาครั้งนี้ ยังถูกเรียกว่าสุริยุปราคาแห่งศตวรรษ เพราะเป็นสุริยุปราคาที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง และเป็นที่สนใจระดับนานาชาติ 2. จันทรุปราคาเต็มดวง 27 กรกฎาคม คศ 2018 เป็นจันทรุปราคาเต็มดวงที่ยาวนานที่สุดของศตวรรษที่ 21 ปรากฏการณ์กินเวลารวมเกือบ 6 ชั่วโมง โดยช่วงที่เป็นพระจันทร์สีเลือดยาวถึง 1 ชั่วโมง 43 นาที สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในยุโรปแอฟริกาเอเชียกลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย ด้วยเป็นปรากฏการณ์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากทั้งนักวิทยาศาสตร์และผู้คนทั่วไป 3. สุริยุปราคาเต็มดวงในประเทศไทย 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 คศ 1868 เกิดขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำและเสด็จไปทอดพระเนตรที่บ้านว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สุริยุปราคาครั้งนั้นกินเวลาประมาณ 6 นาทีถือว่ายาวนานมากเป็นเหตุการณ์สำคัญ เพราะแสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านดาราศาสตร์ของรัชกาลที่ 4 และยังเป็นการยืนยันความแม่นยำของวิทยาศาสตร์ไทยในยุคนั้นสุริยุปราคาเต็มดวง ครั้งนี้ยังถูกบันทึกโดยนักดาราศาสตร์ชาวต่างชาติที่เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย สุริยุปราคาและจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากตำแหน่งการเรียงตัวของโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่พิเศษเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีแม้ไม่ใช่ทุกพื้นที่จะเห็นได้พร้อมกันปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่เพียงสวยงามและน่าตื่นเต้นแต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการศึกษาดาราศาสตร์และยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของมนุษย์ในแต่ละยุคสมัยที่แตกต่างกันออกไปดาวลูกเป็ดเองตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ยินว่าจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาเพราะนานทีปีหน้าจะเกิดขึ้นและให้เราได้ชมกันแล้วคุณผู้ชมละครับตื่นเต้นเหมือนดาวลูกเป็ดหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ